โหทรงโคตรได้อะนี่แหละเกาะสมุยของแท้มาดูความชันสุดโหดบนภูเขาในเกาะสมุยกันครับนี่คือทางที่รถบรรทุกปกติวิ่งนะคลิปนี้ผมถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะแต่เผอิญว่าเห็นคันนี้แล้วนึกได้ครับ พอดีว่าลืมลงคลิปนี้จริงๆเดี๋ยวเราจะลงให้ท่านนะครับดูกันว่าความชันที่เนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนเพราะบางคนเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออก ไอ้ยักษ์ขึ้นเขาครับ EF750 บอกเลยว่ากำลังเหลือๆครับ โอ้โหดูขึ้นแล้วมันโค้งไปเลย โอ้โหนี่ครับ นี่มาชมตอนขึ้นครับ ชันมาก ชันไม่ชันตัวที่กำแพงครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับนี่เดี๋ยววันนี้พี่โต้งมาทำคอนเทนต์ให้หน่อย
ได้ครับผม
หางานให้
ได้ครับ
นี่ อุ้ยมักไฟ อุ้ย
ปู่โสมครับอันนี้ปู่โสมก็ครับ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์200พี่อันนี้
220ครับ
อ๋อ220ด้วย
ครับผม
โอ้ หมู่บ้านนี้ของดีเยอะจัง
เดี๋ยวพาไปดูของดี ก่อนมาตักทราย
อ๋อมีอีกแค่พี่
ไม่รู้เขาไปเล่นซ่อนแอบกันแถวไหนต้องไปหาก่อน
เดี๋ยวเอาคันนี้ตักเลยพี่ล่ะ
ครับใช่ เนี่ยบ้านพี่คนเสื้อแดงเขาอยู่ บ้านหลังนี้
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาก็มีเรือกัน
อืม เคลื่อนหิน
บ้านชาวประมง
เคลื่อนหินนี่เห็นว่าลูกพี่ก็ ควักกระเป๋าตัวเอง
ครับผมใช่ครับ
โอ้โห คลองสาธารณะแต่ว่าควักกระเป๋าตัวเองทำ โหสุดยอดอ่ะ อันนี้พาเข้าไปชมอะไรพี่อันนี้
ดี7กับดี4ครับ
โอ้ ทั้ง D7 แล้วก็ D4 เลย
ครับผม
เอาว่ะสุดยอด อ๋อนี่เหมือนน้ำกำลังขึ้นเลยพี่อันนี้
ครับ
อ๋อน้ำขึ้นน้ำขึ้น โอ้โห โหนี่ที่เยอะมากเลย
ครับผม
อ๋อนี่มีอู่เรือเองด้วย
ใช่ เป็นคานเรือ
อ๋อนี่ที่ว่า D7 ที่ว่าจะเอาชนกับรถตักล้อยางที่บ้าน
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห โหดูตัว20 กว่าตัน
ครับผม
เอาเรื่องอันนั้นก็ D4 ใช่ไหมพี่
ดี4ครับ
โอ้โห ผ่านหน้ากว้างๆครับ พลังการดันน่าจะดุดันเอาเรื่อง แล้วนี่พอฝนตกหนักมีน้ำป่าลงมามั่งไหมเนี่ยพี่
ลงมันจะลงตรงมาจากนู่นเลยครับ
อ๋อเข้าบางนี้นะ
อันนี้มันเป็นซอยเข้ามาแล้ว แต่ว่ามันจะตรงลงทะเลเลยปากอ่าวเลย
อ๋อ อืม อ๋อนี่เป็นซอย
อ่า
ที่เอาเรือเข้าออก
ครับฝั่งนู้นก็เป็นโรงพยาบาลเกาะสมุยโรงพยาบาลประจำอำเภอ พี่เอกตักทรายให้
โอเค นี่เดี๋ยวมาดู220 Mark Five ครับตักทรายกัน อันนี้คือทรายจากไหนเนี่ยพี่
ทรายก็ ปลูกกันในที่
ทรายบก นี่ฟังเสียงเครื่องนะ เสียงเครื่องนี่นิ่มๆเลยครับ เสียงเครื่องนิ่มจัดครับ EF 750ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น รุ่นก่อน F7D ประมาณนั้นครับ
แล้วมอไซค์ไม่เอาไงก็
บอกเลยว่า รถกับทางนี่เหมาะสมกันมากครับ รถแรงๆต้องคู่กับทางโหดๆอย่างนี้แหละ โอ้ อันนี้เป็นทรายบกนะครับ นี่แค่นี้พอครับ นี่ ประมาณนี้ครับ พอทำคอนเทนต์ <laughs>
เกียร์เดิมเขา
อ๋อนี่หัวเกียร์ นี่ครับ รถหนักก็นิ่มกว่าเดิม
นี่กว่าเดิม
ประมาณนั้น โอ้ นี่เดี๋ยวดูพลังกันดีกว่าตอนขึ้นเขาครับ น่าจะเอาเรื่องใครที่เป็นสายลุยแล้วก็สายแรงผมว่าตัวนี้ลงตัวสุดแล้ว จบแน่นอนตัวนี้
ครบจบในคันเดียว
ใช่เลยเนี่ยจบเลยเนี่ยลุยเลยสบายเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวฟรีกลัวจมเลยเนี่ย จมยากแน่นอน
จะทำเอาไปทำรถบ้านออฟโรดเที่ยวป่าก็ได้นะ
เออจริงนะพี่นะ
ใช่
สบายเลยเนี่ย
หลังโตเลยแหละ
ใช่ ไปได้ทุกที่ที่มีทาง
ใช่
ขึ้นได้ทุกที่ ยกเว้นต้นไม้ <laughs> เออจริงนะไม่เกินจริงอันนี้
ไม่เกินจริง
อันนี้คือเกียร์5แล้วใช่ไหมพี่
เกียร์ห้าแล้วครับ
โอ้ เป็นรถที่เน้นกำลังจริง อันนี้แค่ สิวๆครับตรงนี้ของจริงต้องข้างบน ตรงนี้แค่ขับๆเนี่ยครับทางขึ้นขับอยู่ตรงนี้
นี่ของเก๊เดี๋ยวเจ๊ของแท้
<laughs> ของแท้ต้องข้างบนนู่นนะที่เราไปเมื่อกี้
ข้างบน แต่เราจะขึ้นช้าๆหน่อยขึ้นเกียร์หนึ่ง
อ๋อ
ปกติถ้าว่าบรรทุกแค่นี้ผมก็ขึ้นเกียร์สองเลย
อ๋อ
แต่เผื่อมีรถสวนมาเราจะได้ปลอดภัยหน่อยไปช้าๆ
โอ้จริงเครื่องพวกนี้10 ล้อลากพ่วงสบายเลยนะ แต่ว่าอันนี้อยู่ใน6 ล้อ
มันอยู่ในหกล้อ
ตอนลงเขานี่คันนี้กับคัน212นี่คันไหนดึงกว่ากันพี่
โอ้คันนี้มั่นใจกว่าครับ
มั่นใจกว่านะ
ถึงไม่มีช็อปเบรกก็ยังมั่นใจอยู่
แล้วรอบคันไหนมาช้ากว่าพี่รู้สึกว่าคันนี้ช้ากว่าไหม
รอบเกียร์หนึ่งต่อเกียร์หนึ่งคันนู้นช้ากว่าครับ
โอ้ช้ากว่า โอ้แต่คันนี้บงเบรกเบิกน่าจะใหญ่กว่า
แต่ถ้าเป็น slow หนึ่งแล้วรอบช้าที่สุดก็ต้องเป็น12ล้อสีเหลือง
อ๋อ 700
เดินเปิดประตูลงเดินได้เลย
โอ้ ของแท้
ไม่มีดับ
นี่ครับ ขึ้นเนินขำๆครับอันนี้ ขำๆครับ
ปะยางเท่าแก่
ซอยนี้นะครับ นี่แหละของจริงนะครับไม่ขำนะทีนี้ โอ้โหแค่ทางขึ้นก็เอาแล้วอะ เนี่ย เอาเดินหนึ่งขึ้นเลยครับ หนึ่งนี่คือสโลว์ในตัวครับ อ๋อนี่คือมันเข้าขับ คันหน้าให้เลย
ไม่ครับ
อ๋อเหรอ
แต่เป็นโชว์เป็นไฟสโลว์
อ๋อ โอ้ โอ้โห โอเคพี่ โอ้ ชิวๆ ชันมาก ชันไม่ชันตัวที่กำแพงครับ กำแพงพวกนี้คือเขาต้องทำให้มันได้ระดับ นั่นแหละครับนี่คือความชัน โอ้ตรงนี้ยิ่งชันเป็นพิเศษ ขึ้นอย่างเดียวครับ
นี่ครับชีวิตขาขึ้น
นี่ราคาขึ้นแน่นอน ขึ้นสูงด้วยนี่
ขาขึ้นขึ้นสูงด้วย
กำลังดีจัด นี่ คอนกรีตครับอันนี้ก็ใช้ dumper
ไมโคร
เอาไมโครหิ้วขึ้นไปเหรอพี่
ยูพ็อกเก็ต
อ๋อใช้ไมโครหิ้วขึ้นไป โอ้ อะไรก็วิวสวยมากครับ โอ้โหดูขึ้นแล้วมันโค้งไปเลย โอ้โหนี่ครับ โค้งอย่างนี้เลย เอาเรื่อง โอ้โห ดูขึ้นครับผม โหดจัด โอ้ย ไอ้ยักษ์ยักษ์ V8 เขาท่าชื่อนี้ พี่ต้นถามว่าอ๋อมาดูไอ้ยักษ์ได้เลย ได้นะชื่อนี้
เดี๋ยวผมจะจอดให้ก็ได้แล้วพี่เอสต้องเดินไปข้างบนนะ
ได้พี่
แล้วก็รอถ่ายเวลาผมขับขึ้น
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปจอดรับข้างบนอีกทีนึง
ได้ครับ นี่มาชมตอนขึ้นครับ ไปเลยไปเลย ขอต่อครับ โหออกตัวสบายมากเลยพี่ กำลังเหลือจริง ไม่รู้ว่าใช้กำลังถึงครึ่งหรือเปล่า ไม่น่าถึงผมว่า
น่าจะไม่ถึงครับ
โอ้ กำลังเหลือมาก อันนี้ลอยลมแรง
ลมแรงครับ
อ๋อ ใบมงใบไม้ร่วงเต็มเลยครับ อ๋อเทงหน้าใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อ แมคโคร ตัน7ไอ้ยักษ์ขึ้นเขาครับ EF 750บอกเลยว่ากำลังเหลือๆครับ นี่เลยครับลงทรายตรงนี้ โหส่งโคตรได้อะ